ติดอยู่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคารพรักทุกๆ ท่านเนาะนะครับ อยู่กับผมนะครับ บ่าวที่เนาะนะครับ ตอนนี้เช้าๆ อยู่นะครับ แอดยังอยู่กับปู่ยอดนะครับ อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ อยู่วัดภูเมย เขาภูเก่าเนาะนะครับ เดินทางมากับปู่ยอดนะครับ เพื่อปู่ยอดเพิ่นมาคารวะครูบาอาจารย์ของเพิ่นนะครับ ก็เป็นจังไดแน่เนาะนะครับ เมื่อวานนะครับ มีท่านใดมีโชคมีลาภกับปู่ยอดเนี่ยบ่ นะครับ ปู่ยอดก็มาฝันอยู่นี่นะครับ ฝันฆ่าเจ้าของดอก <laughs> เนาะนะครับ ซึ่งเลขของปู่ยอดนะครับ จริงๆ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะนะครับ นี่เป็นเลขของปู่เนาะนะครับ เดี๋ยวจับบ่ค่อยอันนี้นะครับ แอดก็ 791 ระวัง 6 กับ 9 นะครับ ก็ถ้าตัดเล่นนะครับ ก็บนล่างเนาะนะครับท่านผู้ชมนะครับ เลขของปู่นะครับ บนล่างเนาะนะครับ ในงวดนี้นะครับ แต่ว่าสิมีผู้ใดเอาได้บ่ นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าเลขของปู่เพิ่นก็เข้าอยู่เนาะนะครับ ก็มาอยู่นี่นะครับ ก็ปู่ยอดก็สิกลับมื้อนี้นะครับ แต่ว่าก่อนกลับก็มาถามปู่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันบ่นะครับ ปู่บอกว่าฝันนะครับ ไปฟังกับปู่นะครับ ว่าเป็นจังได ฝันว่าจังได เลขตัวใดเนาะนะครับ ไปครับผม ครับผม สวัสดีครับปู่
ครับ สวัสดีครับ
เป็นจังได
โอ้ย หัวเข่าอ่อน
เข่าอ่อน
<laughs>
แต่ก็ถือว่าถืกเนาะปู่
อันนี้มันก็เกี่ยวกับบุญวาสนาของผู้เล่นผู้เสี่ยง
แม่น
เกี่ยวกับลอตเตอรี่ แล้วก็ปู่ก็บ่แม่นว่าปู่สิฮู้อีหยังสักอย่างหนึ่งดอก แต่ว่าก็ฝันก็เว้าแต่ความฝันให้ฟังนั่นล่ะ <coughs> ส่วนสิเฮ็ดได้บ่ได้ก็เอาแต่เอฟซีผู้เบิ่งผู้พิจารณา ฮู้จักแก้จักไข แต่ว่าคันเฮาอธิษฐานบุญร่วมกัน ก็พอได้เฮ็ดได้ทำอยู่
ไอ้นี่คือบุญแล้วแต่บุญของแต่ละคนอีหลีเนาะปู่เนาะ
แม่น
เพราะว่าปู่ให้มาเนี่ย 791
มันก็มาสับขาหลอก
แม่น แต่ก่อนที่ออกมาหนองบัวนี่ก็คือมาฝันอีก
มาฝันอีก มันเป็นการสับขาหลอก
บุญมีแต่กรรมบัง
ก็ตัวสับขาหลอกเนี่ยอาจสิเป็นงวดต่อไปก็เป็นได้
เพราะว่าเคยออกนำก้นอยู่เรื่อยอยู่เนาะ
เคยออกนำก้นอยู่
ครับ
ก็เลยเมื่อคืนเนี่ยอธิษฐานว่าปู่คันสิให้ลูกให้หลานได้ซอยเฮ็ดซอยสร้างคือที่ผ่านๆ มา ก็ให้ลูกได้ฝันเห็นปู่ครูบาอาจารย์ คันปู่ครูบาอาจารย์อยู่นำหมู่นี้ก็ให้ลูกหลานได้ฝันเห็น หรือไปอยู่หม่องใดก็แล้วแต่
ครับ
ให้ฝันเห็น ก็เลยเมื่อคืนน่ะนอนฝันว่ามาลาเพิ่นกลับบ้าน ว่างานแล้วแล้ว บุญแล้วแล้ว ก็สิมาลาปู่กลับ มากันจักคนละเว้ย มาสามคน มาบ่ได้หลาย เพราะว่ามามุบๆ มับๆ ฟ้าวๆ ฟั่งๆ
ครับ
เงินก็บ่ได้หลายแล้ว ปู่ได้มาแต่ค่าน้ำมันกับบุญแหน่เล็กน้อย ขอค่าน้ำมันปู่กลับบ้านติ
อ้าว มาแล้วเดือดร้อนปู่อีกแล้ว
เพิ่นก็จกถุงยามเพิ่น
ครับ
จกถุงยามแล้วเพิ่นเอาเงินแบงค์ 50 กับแบงค์ 20 โยนให้ โยนให้แล้วเพิ่นก็เอาตีนเขี่ยให้บาดนี้ เอาไป เอาไปเฮ็ดทุนเด้อ เพิ่นว่า
แบงค์ 20 แบงค์ 50 อย่างละใบบ่
อย่างละใบ
ครับ ก็เป็นฝันสั้นๆ เนาะปู่
ฝันบ่ยาว
หม่องมันสิได้มันก็บ่ยาวจังซี่ล่ะ แต่ฝันยาวไปมันก็สิสับสนเนาะ นะครับ ทีนี้เพิ่นว่าหยังเนี่ยปู่
เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยัง เพิ่นว่าเดินทางให้ตลอดปลอดภัยเด้อ เพิ่นก็จับหัวโค้งลงมาเป่าหัวให้
ครับ
จับหัวโค้งลงมาเป่าหัวให้ บัดนี้เพิ่นก็เอาตีนเตะแบงค์ 20 กับแบงค์ 50 ให้ เอาไป เอาไป เอาไปเฮ็ดทุนเด้อ
ครับ เพิ่น ถ้าเป็นจังซี่ มันก็แค่เลขบ่จักโตนี่เนาะปู่ เฮาสิจับเป็นแบงค์ยี่ก็คือ 20 ไปเลย
ก็อันนั้นปู่บ่ฮู้จักสิว่าแทนได้ดอก สิเอาไปรวมก็แล้วแต่ หรือสิเอาเป็นโตก็แล้วแต่
ครับ
เพราะมันมีสองใบ แบงค์ 50 กับแบงค์ 20 เพิ่นให้
ประเด็นว่าเอาขาเตะอีกเด้
เออ เอาตีนเตะให้
เอาขา ขาก็สิเป็น 5 พุ้นแหละ แต่เอาสามตัว
เพิ่นนั่งอยู่ เพิ่นก็จกเงินมาวาง วางแล้วก็เอาตีนเตะให้ เอาไป เพิ่นว่า
เอาเป็นเลขสามตัวนี่ ถ้าคือเอาแบงค์ 50 แบงค์ 20 มารวมกัน มันก็จะเป็น 70 เอาขาเตะให้ มันก็จะเป็น 570 หรือว่าผู้ใดมัก 20 50 ก็เอา 5 ใส่ข้างหน้า
เออ ก็แล้วแต่
อันนี้ผมว่านะปู่ ปู่บ่ได้ว่า เนาะ นะครับ ก็คือปู่ อาจารย์ของปู่นี่คือว่าที่ฝันเห็นเมื่อคืนนี่คือ
ปู่ประนอม
ปู่ประนอม เป็นอดีตเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดภูเมื่อยนี่
แม่น
เป็นอาจารย์ของปู่อีกเทื่อหนึ่ง
แม่น
ก็ปู่นี่สิ ถ้ามีอยู่ดีมีแฮงก็สิมาหาเพิ่นซุปี
คันเป็นไปได้ก็หลังจากสิมาออกคลิปเนี่ยก็ไปอธิษฐานว่าคันแม่นได้เงินเลขเงินเบอร์ หรือถูกเลขถูกหวยรัฐบาล บ่ว่าแต่เอฟซีก็ถืกก็ซ่าง หรือไผถืกก็ตาม ก็แม่นว่าได้เงิน ก็สิเอาชุดดนตรีของภาคอีสาน ทางอีสานล่างน่ะ
ครับ
มาเล่นถวาย
ดนตรีอีสานล่างก็สิแม่นกันตรึม
เออ สิพวกกันตรึม พวกเพลงแม่มด เพลงโบราณโบราณน่ะ
อธิษฐานในเมื่อคืนนี่แม่นบ่
เมื่อกี้นี่
เมื่อกี้นี่ อ๋อ ก่อนสิให้สัมภาษณ์ผมนี่
แม่น
อ๋อ
ว่าคันแม่นได้ ก็สิเอาเครื่องดนตรีของภาคอีสานล่าง มาเล่นถวาย
ก็ขอให้มันสมดังที่ปู่อธิษฐานเนาะ
คือทุกเที่ยวได้มาก็มาเล่นถวาย แต่หากบ่ได้เอาชุดดนตรีเครื่องทางภาคพุ้นมานะ ก็เลยว่า ได้คันแม่นเอาทางพุ้นมาให้ทางพี้เบิ่ง คือสิแปลกหูแปลกตาดีว่าซั่นดอก
ครับ คือสิคักๆ ว่าซั่นดอก มาอยู่นี่ฟังแต่หมอลำเนาะ
มาอยู่นี่ฟังแต่หมอลำ
ลองไอ้ทางกันตรึมมึงไง เป็นของแปลกอยู่นะครับ ก็เป็นคลิปที่บ่ยาวเนาะปู่เนาะ
บ่ยาว
มีหยังฝากลูกศิษย์แหน่ครับ
ก็บ่มีหยัง แต่ว่าเลขที่ผ่านมาก็มันเป็นการสับขาหลอก ก็ขอโทษขออภัยกับเอฟซี ที่ปู่มาฝันเทื่อสุดท้าย โค้งสุดท้ายเนี่ยมันหลุด
ครับ
แต่ว่าอันโตก่อนนั้น แล้วแต่ไผซื้อเป็นบ่เป็น อันนั้นปู่ก็บ่ฮู้ ก็ต่อไปปู่ก็อธิษฐานว่าคันแม่นได้ ปู่ก็สิมาเฮ็ดมาสร้างคือเก่า
ครับ
มารำถวายคือเก่า
ครับ
แต่กี้แต่ก่อนได้มารำถวาย ได้มาเฮ็ดมาสร้าง ก็ฮุ่งเฮืองไปหลายเติบ
ครับ
บาดนี้ก็คันแม่นได้อีก ก็สิมาอีก แต่ขอให้
บ่แม่นปีหน้าตัวนี้ สิเอางวดจักหน่อยนี่แม่นบ่
บ่ได้ตอนใดก็มาตอนนั้นล่ะ
ครับ แล้วไอ้ตัวนี้อธิษฐาน อ่ะ ครับ ตัวนี้นะ เลขของปู่นะครับ ตามที่ปู่เว้านะครับ แอดก็สิเอาตามที่ปู่เว้านะครับ แอดสิบ่สร้างคอนเทนต์ แล้วก็สิบ่เอาเลขนอกเหนือจากอันนี้ ไอ้นี่ก็คือปู่เคยเว้าว่า แล้วแต่ปัญญาของคน แล้วแต่บุญวาสนาของไผนะครับ ถ้าฟังปู่แล้วนะครับ ปู่ก็บ่ได้เว้าหลายอันเนาะ ก็คือแบงค์ 20 แบงค์ 50 รวมกันมันก็เป็น 70 มันก็จะเป็นสามหาง ทีนี้ในคำเว้าของปู่นี่คือ ปู่ให้แล้วนะครับ ปู่ประนอมให้แล้ว เอาขาเตะนะครับ แอดก็เลยว่ามันจะเป็น 570 บ่นะครับ หรือว่าท่านใดที่มักเลขสามตัวก็คือ 520 550 จังซี่เนาะปู่เนาะนะครับ
อันนั้นก็แล้วแต่
อันนี้ก็แล้วแต่ ปู่บ่ได้เว้าดอก แอดว่า
<laughs>
ครับผม ขอบคุณปู่หลายๆ ครับผม
ครับ
ครับ สวัสดีครับผม